สวัสดีครับ ผมช่างแอมนะครับ จากร้าน Smile IT นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปงานซ่อม Notebook Dell นะครับ เครื่องลูกค้า เครื่องนี้ที่นำมาให้กับทางร้านแก้ไขนะครับ ก็คือ USB ใช้ไม่ได้นะครับ ทั้งหมดเลยครับ ทั้ง 3 พอร์ตเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ โดยการซ่อมบอร์ดนะครับผม ตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ แต่เราจะมา test ในการใช้ USB เสียบเพื่อให้มันเห็นนะครับผม เห็นไหมครับ ขึ้นไดเห็นไหมครับ โอเค โอเคครับ ขึ้นหมดนะครับ เมาส์ใช้ได้นะครับ เสียใช้ได้นะถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มี notebook นะครับ หรือ macbook หรือ PC นะครับ ที่มีปัญหาอะไรก็ตามนะครับ สามารถนำเครื่องเข้ามาให้กับทางร้านแก้ไขได้นะครับ วันนี้ช่างแอมก็ขอสรุปงานซ่อม notebook Dell นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ